สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Easy Easy ง่ายๆนะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมาพาไปดูบรรยากาศที่พัทลุงกันนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่พัทลุงนะนี่คือห้องพักที่เราอยู่มีเครื่องซักผ้าด้วยเนาะ อืมค่ะไปดูกันเลย คนเราก็จะมาต่อแล้วนะคะ ทุกคนก็ <coughs> เสียงแหบอ่ะ นี่นิดนึงอ่ะนี่เรียบร้อย เราเปิด แล้วก็เปิดออกไปนะคะทุกคน โอ้มันเป็นแบบกรองแสงด้วยอ่ะ เออดูดิ ทุกคนอาจจะมีเสียงรถนิดนึงนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนโอเคอ่ะ มันเป็นรถตรงนี้เราเราไม่อยากถ่ายเพราะเราไม่อยากเป็นป้ายทะเบียนทุกคน นี่ดูดิ ดูสิทุกคนอุ้ยเขียวชอุ่มตรงนั้นคือทางจักรยานนะคะทุกคนคือไว้ปั่นจักรยาน นี่ ชึบอาจจะมีเสียงรถเนาะเพราะรถเยอะนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ห้องตรงนี้ก็มีห้องอีกนะคะทุกคน เป็นห้องพักแล้วก็มีแอร์ อ่าบรรยากาศข้างนอกห้องของเราค่ะทุกคน นี่ก็มีเป็นระเบียง ระเบียง นี่ เขียวมากเราอยากจะบอก ซื้อไว้แล้วนะคะเอาไปดู เป็นแบบ ขนมปังอยู่ไหน ขนมปังอยู่ในห้องครัวค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราจะเอาขนมปังที่เรากินไปแล้วเนาะขนมปังนี้นะคะ ไปให้อาหารปลากันเขามีที่ให้อาหารปลาด้วยเนาะใช่ไหมค่ะทุกคนก็ ทุกคนไปเดี๋ยวไปดูตอนให้อาหารปลากันเลยดีกว่า คนมันมืดไหมอ่ะ นี่นะเดี๋ยวเราขอใส่แมสก่อนนะคะทุกคน นี่เราก็จะเดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นซีๆแบบนี้ก็จะเห็นบรรยากาศข้างหน้าเลยเนาะ
จะมีเสียงรถนั้นได้ยินค่ะอันนี้ไม่ดู
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
หลัง ที่จอดรถนะ
คือห้องพักนะคะ ก็คือมี
มันดูเก่าอ่ะ
แล้วก็มีเชฟอยู่ในห้องเราด้วยเนาะก็คือเขามามาทำเหมือนแบบ แล้วก็นี่จะเป็นวิวข้างหลังค่ะทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกหลายห้องเลยเนาะ
มีต้นมะม่วง
นี่ ดูดิ ทางนี้ดิ มีม้าหินอ่อนให้นั่งด้วยนะ
มะม่วงก็คือหมดฤดูกาลแล้วเนาะ
มันมืดเออ
นี่เราถ่าย
ไปเดินลงไป ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ แสงสวยมาก ค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดที่ ให้อาหารปลากันดีกว่านะคะ นี่ทุกคนก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ
ดีค่ะดีดี
แล้วค่ะทุกคนมีจอมปลวกอันใหญ่มากเลยอะ ทำไมไม่มีคนให้อาหารเลยอะ นี่ นี่มีเก้าอี้ให้ตั้งของให้นั่งด้วยนะ นี่เลยนะที่เราจะให้อาหารปลา
ระวังตก
คนมีช่วงนี้เขาไม่มีปลาพอเราหย่อนลงไปไม่มีใครกินเลยนะเฮ้ยไม่มีปลาตัวไหนกินเลยค่ะทุกคน
ดู
สายน้ำสงบเงียบมาก
เราจะไม่ใส่ลงไปแล้วนะเดี๋ยวน้ำจะเน่า
ลองไปดูอีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆแถวนี้ดูก่อนนะคะว่ามันจะมีไหมเนาะเพราะว่าสายน้ำกว้างขวางมาก ต้องเดิน
ดูดูดิ
ต้องเดินย้อนกลับไปค่ะทุกคน
นี้เห็นจะสั่งให้คนดูน้ำ
นี่ดูน้ำ นี่ น้ำสีสวยนะทุกคนแต่ว่าไม่มีปลาเลยอ่ะ ก็ไม่มีใครให้เราถามด้วยอ่ะ เงียบมากทุกคนไม่มีความแบบมีปลาเลยอ่ะ ใช้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ยกมา
ทำไงงั้น
เฮ้ยปลา
ปลากินปลากินทุกคนปลากิน
ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยมันแย่งกันต่อเดี๋ยวเราก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
เห็นไหม
เฮ้ยตรงนี้ลืมไปว่ามันไม่มีอ่ะต้องไปไกลๆนิดนึงเฮ้ยทุกคนเห็นไหม
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ดูดิมันกินแบบ
กินหมด กินหมดครับกินหมดกินหมดกินหมด
เฮ้ยดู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  เห็นไหม เห็นปลาไหมทุกคนคลิปนี้มีสาระแล้วค่ะ
มีสาระขึ้นมาทันใด
เฮ้ย
เนื่องจากปลากิน
ดูดูดู อ้าวอ้าว
ปลากินสักที อ่าเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้วทุกคนนี่เอา
เดี๋ยวเราขอตัวไปให้อาหารปลากันก่อนนะครับ
ให้ผู้ชายเราให้อาหารปลาให้ตากล้องนะคะดู เห็นไหมตรง
มันอยู่ตรงนี้
อู้ย คลิปนี้มีสาระขึ้นมา คนดูมันกินแล้ว
อู้
อยากใกล้เกิน
นี่ปั้นเป็นกระสุนดู
เราลองปั้นเป็นกลมๆทุกคนอยากเอามาใกล้เกิน
นี่
โอเคนี่ทุกคนคือตรงนี้สวยมากไปดูใน
ดูซิปลามันจะกินไหม
ไอ จี ได้นะคะเราโพสต์ไปแล้ว
ดูนะ
ดูเขาแย่งกันนะทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยเห็นเห็นตัวปลาไหมอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะเห็นไหมเออเห็นตัวปลาไหมทุกคนอ่า ดูปลา
คือตอนนี้อาหารเราก็หมดถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เราไปดูตอนกลับกันดีกว่า
ไปดูกันเลย
เราก็จะกลับหอพักกันเลยนะคะ ห้องพักกันเลย
นี่เราได้มะเม่ากลับมาด้วยทุกคนมะเม่า
ทุกคนรู้จักไหม
มะเม่า เป็นเม็ดเล็กๆกินได้ไหม
แล้วกินแล้วก็จะลิ้นม่วงๆ มันกินไม่เยอะพอไม่ใส่แมส ค่ะตอนนี้ เราก็จะไปเล่นบาสกันแล้วนะคะแต่ว่า
มันมีแต่บอลเก่าๆอ่ะ
ตกมากเราไปยืมเขามาแต่เราก็พอเล่นได้ ไม่เรื่องมาก นี่เรามาถึง
ใส่ผวน
เดี๋ยวเราจะ
สวนไผ่นั่นเอง
เดี๋ยวเราใส่พวน
สวนไผ่
แห่ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายสวนไผ่เห็นชัดๆต้นค่ะนี่ก็จะเป็นสวนไผ่นะคะ
โอ้ใหญ่มาก
นี่มาดูตรงต้นมันดีกว่า นี่ คือแข็งมาก คือแบบ
แข็งอยู่แล้วทุกคน
ดูดิ คือนี่คือสุดแรงแล้วนะดู
เดี๋ยวคัน
เห็นไหมดูเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อไผ่กันดีกว่าค่ะที่เขาออกออก นี่ก็คือหน่อไผ่นะคะทุกคน
พาไปดูหน่อไผ่
นี่ค่ะ เป็นคือหน่อไม้ที่เรากินนะคะที่ใส่ในกระเพาะปลาใช่ไหม
อือฮึ
นี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีใบแบบตรงตรงนี้ทุกคนมันจะแดดเข้าไม่ได้เลย ดู
เห็นไหมเห็นแต่แสงเล็ดลอด นอนี่ก็หน่อ
นี่ก็หน่ออันนี้ไม่เกี่ยวเนาะนี่เขาจัดทำเป็นแบบว่า แต่ตอนนี้ไม้ดำ คือแบบร่มเงามากทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูแป้นบัสกันดีกว่า
เก่ามากเหมือนกัน
คือโรงแรมนี้โรง
สิบปีแล้วเนาะ
ห้องพักนี้แบบ ก็เก่าเหมือนกันทุกคนนี่แป้นบาสอยู่หลังสวนไผ่เลยทุกคนดูมีจะมีใบไผ่แบบ ระยงระยางมาด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นบาสกันดีกว่าค่ะ ว้าว
ไม่เข้าทุกคน
ค่ะแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
กด subscribe นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ